ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้พักจะมารีวิวของที่ช็อปมาจากญี่ปุ่นข้างหลังนี่เลย สำหรับ category ของพักในวันนี้นะคะ ก็จะมีของที่ซื้อจากร้านยา เป็นพวกเครื่องสำอาง แล้วก็เครื่องใช้เกี่ยวกับร่างกายอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีกลุ่มของพวกชาเขียว แล้วก็ขนมต่างๆนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยที่รอบนี้ช็อปมันเป็นพิเศษก็คือของเด็กทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินขนมแล้วก็ของเล่นนะ เรามาเริ่มต้นกันที่ category แรกก่อนนะ ก็คือของที่ได้จากร้านยานะคะ เริ่มจากเครื่องสำอางก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น BB ครีมที่พักใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ ปกติไปญี่ปุ่นทุกครั้งก็จะซื้อมาตุนไว้นะ เป็นของยี่ห้อโคเซ่นะคะ ใช้มาตลอดแบบเป็น 10 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นแป้งของโคเซ่เหมือนกันนะคะ ที่มีช่วงนึงเคยใช้ตอนช่วงมหาลัยนะ แล้วก็หลังๆก็หยุดใช้ไปนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าเริ่มแก่ เริ่มแบบมีรอยเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกลับมาใช้แป้งที่ผสมรองพื้นอีกครั้งนะคะ ก็เลยซื้อมาฝากมาม่าด้วย 2 กล่อง อันนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ อันนี้ซื้อมาฝากมาม่าเป็นของ Skin Aqua นะคะ ก็ซื้อตามที่เขารีวิวกันนั่นแหละ เห็นเขาบอกว่าใช้ดี อันนี้ทุกคน อันนี้มันน่าสนใจมาก อันนี้มันเป็น เขาบอกว่าเป็นแบบ แผ่นแปะแบบอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้รอยเหี่ยวย่นนะ มันแบบเหมือนฟูอิ่มฟูขึ้นมาว่าไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบเข็มจิ๋วๆที่จะแบบเหมือนดันไอตัวครีมเข้าไปข้างในเหรอ ไม่รู้ อันนี้แพงด้วยนะทุกคนแบบราคาหลักพันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเริ่มรู้สึกว่าเรามีรอยย่นตรงร่องแก้มนะ ก็เลยแบบลองซื้อมาดูเผื่อว่ามันจะช่วยเราได้ อันนี้ก็เป็นแป้งตัวฮิตนะคะ ก็ซื้อมาฝากๆหลายๆคนนะ ซื้อมาทั้งหมด 3 อัน ทุกคนเดี๋ยวนี้พอแบบขึ้นวัยเลข3ใช่ป่ะ รู้สึกว่าช็อปเครื่องสำอางไม่ค่อยมันแล้วอะเพราะว่ามันแบบไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้ก็ได้มา 1 อัน อันนี้เป็น blush on ของ Can Make นะคะ อันนี้พักเคยซื้อรุ่นเก่ามาเมื่อสมัยแบบหลายปีมากๆแล้วอะเกือบ10 ปีเรามั้งยังใช้อยู่เลย มันอาจจะหมดอายุไปแล้ว แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะวันนี้ก็ใช้อยู่ ก็เลยลองซื้อรุ่นใหม่มานะคะ ชอบเป็นแนวสีส้มๆ ก็เลยซื้อโทนส้ม ต่อไปอันนี้เป็นมาสคาร่าที่พักใช้ได้ยี่ห้อเดียวบนโลกนี้นะ ถ้าใช้ยี่ห้ออื่นมันจะแบบเลอะลงมาเป็นมันๆนะคะ มีแค่ยี่ห้อเนี้ยที่ใช้แล้วมันปัดแล้วมันแบบอยู่แล้วอยู่ทั้งวันแล้วก็แบบแข็งแรงมากนะทุก แล้วมันทั้งยาวแล้วก็หนาด้วยนะ แนะนำมากๆเลย ไอ้ยี่ห้อที่เป็นไอตัวตุ๊กตาอันนี้นะ จริงๆก่อนหน้าที่จะไปญี่ปุ่นรอบนี้พักเพิ่งสั่งออนไลน์ของ Shopee ไปนะคะ เป็นแบบเป็นช่วงโปรช่วงอะไรเงี้ย ราคาก็แบบใกล้เคียงมากนะ จริงๆซื้อในไทยก็ได้นะทุกคน แบบรอกดโค้ดลดอะไรพวกนี้มันก็ลดได้ราคาใกล้เคียงกัน แต่ว่าอันนี้แบบไหนๆไปแล้วก็เลยหยิบมาติดมือ1อันนะคะ อันนี้เป็น cleansing oil นะทุกคน ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ Fancl แต่ว่าเห็นมันขายเยอะมากก็เลย ลองซื้อมาดูนะคะ แล้วก็พี่บอยมีซื้อไอตัวโฟมล้างหน้าของยี่ห้อนี้มาด้วย แล้วก็แกะใช้ที่นู่นไปแล้วนะคะทุกคน แต่จะบอกว่าโฟมล้างหน้าคือห่วยนะ ไม่ต้องซื้อนะ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่า ลองซื้อมาไว้ก่อน อันนี้ก็เป็น cleansing oil เหมือนกันนะคะ เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ดูตามแบบอันดับหนึ่งสีทองอันนี้นะ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลย ซื้อทุกรอบก็คือแผ่นแปะแก้ปวดนะทุกคน อันนี้ใช้ดีมากๆนะ พักใช้แบบแปะตรงหลังอะตื่นมาคือรู้สึกดีขึ้นเลยนะคะ รอบนี้แบบไปเดินเยอะก็แปะขาแปะแขนอุ้มลูกอะไรก็แปะทั้งตัวไปเลยนะ มันช่วยได้จริงๆนะทุกคน อันนี้ดีมากๆ เป็นแผ่นกลมๆนะคะ มีไซส์ใหญ่ 3.9 เซน แล้วก็ไซส์เล็กจะเป็น 2.8 เซนนะคะ ซื้อมาทั้ง2ไซส์เลย อันนี้เป็นยาแก้ไอนะ อยู่ที่นู่นอพอเจ็บคอก็เลยซื้อไว้กินที่นู่นนะคะ อันนี้เป็นครีม night cream นะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะพูดอะไรด้วย แต่ว่าเดี๋ยวลองใช้ดู อันนี้เขาบอกว่าเป็นกำจัดแบคทีเรียตรงร่องเล็บเท้านะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ามันช่วยลดกลิ่นได้ไหมนะ เนี่ยมันเป็นรูปแบบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยเรื่องแบบเล็บขบอะไรได้ด้วยหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าพักชอบเป็นแบบเล็บขบบ่อยมากนะ ต่อไปเป็นกรรไกรตัดเล็บไฮโซ อันนี้พี่บอยซื้อมานะ มันน้ำหนักหนักมากนะทุกคน แล้วก็ราคาแพงด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะดีกว่ากรรไกรตัดเล็บธรรมดาแค่ไหนนะ ต้องลองใช้ดูนะ ต่อไปก็จะเป็นแก๊งมาสเต้าหู้ จริงๆอันนี้เคยซื้อมาแล้วนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ไปรอบนี้ก็ขนมาอีกนะ มันมีแบบรุ่นที่เป็นสีแดงอันนี้ออกมารอบที่แล้วไปไม่ได้ซื้อสีแดงมานะคะ ก็รอบนี้จะพยายามใช้ให้หมดนะทุกคน แล้วก็พี่บอยซื้อมาฝากด้วยดูดิ คือแบบมาสเต้าหู้เป็นลังแล้วคือแบบหนักมาก 2 3 3 4 กิโลมั้งเนี่ย ต่อไปเราไปต่อกันที่แกงชาเขียวนะคะ แกงนี้ก็จะซื้อมาจากเกียวโตนะ เขาบอกว่าเป็นอูจิมัทฉะที่เขาปลูกเอง ลองไปชิมดูหน้าร้านแล้วเขาชงอร่อยนะทุกคน คือเขาชงเป็นแบบ คือผักชอบกินชาเขียวนมใช่ปะเขาจะชงเป็นแบบใส่นมใส่เหมือนแบบชาเขียวนมบ้านเราอะซึ่งเขาชงอร่อยนะ แต่มันก็คงเป็นเพราะน้ำตาลเพราะอะไรด้วย พออร่อยเราก็เลยแบบเหมามานะคะ แล้วอันนี้ซื้อมาฝากด้วยนะ แล้วก็ซื้อมาชงกินเองด้วย เอาไปกินที่ทำงาน จะได้คิดถึงญี่ปุ่น มีอันนี้นะเป็นมัทฉะลาเต้ จะเอาไปกินที่ทำงานเหมือนกันนะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Starbucks นะทุกคน ของ Starbucks ที่แบบขายเป็นพวกซองๆ หรือว่าในเซเว่นที่ญี่ปุ่นอะมันราคาถูกกว่าที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยอะ่ะ ก็เลยซื้อมานะ อันนี้มี Starbucks อีกแล้ว อันนี้เป็นกาแฟนะ ซื้อมาฝาก อ่ะ อันนี้ชาเขียว ก็หยิบมาตามซูเปอร์นะทุกคน ซื้อมาลองดูหลายๆแบบ ชาเขียวอีกแล้ว ต่อไปเป็นพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆนะทุกคน พักได้อันนี้มา อันนี้เป็นซอสเทริยากิ แล้วก็อันนี้เป็นซอสที่เอาไว้จิ้มเนื้อย่างนะคะ เวลาที่เราทำเนื้อย่างกินกันที่บ้านเนาะ คือพวกซอสพวกเนี้ยถ้าซื้อในดองกี้ที่ไทยมันราคาแพงมากอะทุกคน ประมาณแบบ 200 up 300 ใช่ปะแต่ว่าอันนี้คือขวดละประมาณแบบ70 บาท 60 บาท 70 80 บาท ประมาณเนี้ย ก็เลยแบบเอ้ยแต่มันหนักเหมือนกันตอนแรกก็แบบเฮ้ยจะแบกไหวปะวะแต่ว่าคือมีที่เหลือนิดนึงก็พยายามยัดมาให้เต็มน้ำหนักนะคะ เพื่อความคุ้ม เออแต่ว่าต้องลองชิมนะ แต่เพราะว่าซอสที่ญี่ปุ่นมันอร่อยอยู่แล้วล่ะ มันก็รสชาติแบบเนี้ยแบบเทริยากิอะแล้วก็เป็นพวกแก๊งผงโรยข้าวทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็ซื้อมา อันนี้เดี๋ยวจะซื้อไปฝากมาม่านะ เป็นแบบเอาไว้โรยบนข้าวเวลาที่เรากินกัน แล้วก็มีอันนี้เป็นของเด็กด้วยนะคะ ก็จะมีแบบผสมแบบนู่นนี่นั่นแบบสไตล์ของเด็กก็ซื้อมาด้วย มีหลายแบบ ต่อไปเป็นพวกแก๊งวิตามินนะคะ ก็เหมาแบบพวก DHC มานะ ที่คนไทยชอบซื้อกัน ก็จะมีวิตามินซี มี DHA 2 ถุง แล้วก็มีผักปั่นนะ อันนี้เห็นหลายคนชอบกินนะ ก็เลยซื้อมาลองกินดูบ้างนะ แล้วก็มีเบอร์รี่สกัด อันนี้เขาบอกว่าจะช่วยแบบให้ลดความเหนื่อยล้าอะไรพวกนี้ ดูข้างหลังก็เป็นพวกแบบวิตามิน B อะไรพวกนี้ ต่อไปเป็นพวกแก๊งขนมของฝากต่างๆนะคะ ก็จะเป็นขนมนี่เลยตัว Press and Hit นะ ที่ทุกคนชอบซื้อกันใช่ปะมันก็จะมีแบบรสชาติอะไรที่เป็นความญี่ปุ่นนะทุกคน รสวาซาบิ มีรสเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ย รสแอปเปิลรสชีส รสชาเขียวแน่นอน รสทาโกยากิ รสอะไรไก่ทอดเหรอ เออ อะไรประมาณเนี้ยทุกคน อันเนี้ยซื้อมาแบบประมาณ 6 แพ็คนะ ซื้อมาฝากหลาย ๆ คนนะคะ เดี๋ยวพักอะต้องมาแบบจัดของแล้วก็แปะชื่อแปะชื่อแล้วก็แบ่งกับของพี่บอยด้วยนะว่าเพราะว่าแบบซื้อมาฝากเยอะมาก อันนี้มีแก๊งขนมชาเขียวทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็เป็นอารมณ์แบบโมจิชาเขียวนะคะ ก็ซื้อมาฝาก แล้วก็มีดาร์กมัทฉะช็อกโกแลต อันนี้น่าจะพี่บอยหยิบปะซื้อมาฝากใครก็ไม่รู้ แล้วก็มีคิทแคทชาเขียว อันนี้ก็ซื้อมาฝาก อันนี้เป็นโมจิช็อกโกแลตกล้วยนะ พักชอบกินโมจินะทุกคนก็เลยชอบซื้ออะไรที่เป็นนิ่มๆแบบนี้ อันนี้ดูเป็นการรวมขนมต่างๆนะคะ นี่ก็ซื้อมาฝากที่ทำงานนะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ขนมชาเขียวอีกแล้ว มีป๊อกกี้ชาเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมแบบเหมือนอารมณ์เป็นคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย คุกกี้สอดไส้นะคะ รูปชาเขียวเห็นกล่องมันสวยดีก็เลยซื้อมาฝาก อันนี้จะเป็นแกงเยลลี่องุ่นอะไรสักอย่างนะ อันนี้น่าจะพี่บอยซื้อมาฝากเพื่อนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นขนมต่างๆ ที่ซื้อมาฝากอีกเพียบเลยนะคะ มีแบบป๊อกกี้ มีขนมอันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีขนมแบบกล่องโอซาก้าอะไรอย่างงี้เนาะ มาถึง category สุดท้ายที่รอบนี้ช็อปมันที่สุดนะทุกคนก็คือของเด็กนั่นเอง เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยก็เป็นกาชาว้าย อันนี้ก็เป็นเหล่ากาชาที่ได้มาทั้งหมดนะคะ มีอันนึงอะทุกคนตลกมากมันเป็นแบบตู้ซานริโอใช่ปะแล้วก็กดแล้วพี่บอยบอกว่าอยากได้ตัวแบดแบดแล้วกดออกมาแล้วมันได้แบดแบดจริงทุกคน คนก็แบบดีใจมากแล้วให้ทะเลถือไว้ ทะเลมันก็ถือถือไปถือมาแล้วก็เดินอยู่ในร้านกาชานั่นน่ะ เดินไปสักเดินไปมาหายแบดแบดหายไปแล้ว เราก็แบบเดินหากันทั่วร้านอ่ะ ดูว่าแบบตรงพื้นมีตกไหมให้ถามพนักงานให้เขาแบบเลื่อนตู้ออกดูข้างล่างให้ ก็ไม่มีทุกคนมันคงมีคนเก็บไปแล้วอ่ะคือแบบโคตรเสียดายเลยได้แบดแบดมา ก็แต่ยังเหลืออีก4ตัวอันนี้ยังมีตัวข้างในอยู่นะ พอแบดแบดหายใช่ป่ะเราก็เลยแบบพยายามจะไปกดตู้ซาริโอเพื่อจะได้แบดแบดตัวใหม่มา ปรากฏว่าก็ไม่ได้ทุกคน ได้เป็นน้องเคโลหน้าเศร้ามาแทนนะ เราก็ไม่ยอมแพ้กดอีกรอบหนึ่ง ก็ได้เป็นตัวนี้ <laughs> สรุปก็เลยอดได้แบดแบดนะรอบนี้ มีนี่ด้วยโดเรมอน ได้น้องแมวที่ใส่ชุดหมาจิ้งจอกมา มาเริ่มกันที่ของจุกจิกของแม่ก่อน นี่ได้เป็นถุงใส่กล่องข้าวมานะคะ อันนี้ซื้อที่ไดโซะราคาแค่100 เยนนะ เป็นลายซาริโอด้วย แล้วก็ได้ Post-it มา2แพ็ค แล้วก็ได้พวงกุญแจมา1อัน อันนี้มันเป็นแบบแม่เหล็กแล้วหน้ามันติดกันอย่างเงี้ยทุกคนแบบหน้าแบบตึ๊ก เห็นปะตึ๊ก น่าจะเป็นน้องทาโกยากินะ กับตัว อะไรก็ไม่รู้ของเล่นแม่ได้แค่นี้เองทุกคน ปกติอะถ้าพักไปญี่ปุ่นพักจะแบบได้ของแบบจุกจิกเครื่องเขียนแบบอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากนะ แต่ว่าที่เนี้ยได้มาแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาช็อปอะทุกคน มันต้องแบบดูเด็กตลอดเวลานู่นนี่นั่นเนาะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวจอย Nintendo Switch นะ พอดีของพักมีสีเขียวที่มันเสียนะคะ ก็เลยซื้อมาใหม่ จริงๆซื้อที่ไทยราคาก็น่าจะใกล้เคียงกันแหละ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันมี tax refund นะคะ ก็จะถูกลงนิดนึง ต่อไปจะเป็นของเด็กจริงๆละ เริ่มจากชิ้นใหญ่ก่อนเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นของเด็กแรกเกิดนะ จะมีแบบที่กัดที่เขย่าที่กัดแล้วก็มีผ้าอ้อมอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นซื้อมาฝากเพื่อนนะคะสำหรับลูกที่เพิ่งคลอดนะ แพ็กเกจจิ้งน่ารักมากๆเลย ตัวนี้ซิวาเนียนนะคะ ก็จะเป็นธีมแบบบ้านต้นไม้ อันนี้ซื้อมาฝากลูกเพื่อนเหมือนกันนะ รถบังคับโยชิ ตอนนี้ธีมมาริโอที่ญี่ปุ่นมาแรงมากนะคะ ก็จะซื้อแบบของพวกนี้ค่อนข้างหลายอย่างนะ อันนี้ก็ซื้อมาฝากลูกเพื่อนเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นที่เป่าลูกโป่งทุกคน ทะเลชอบเล่น bubble มากๆนะคะ แต่ว่าเขายังเป่าไอ้ที่แบบเหมือนเป็นที่แบบเป็นกลมๆแล้วจุ่มแล้วเป่าอย่างเงี้ยเขายังเป่าไม่ค่อยเป็นนะพักก็เลยลองซื้อแบบนี้มา อันเนี้ยมันจะเป็นหลอดนะคะ คือเอาด้านเนี้ยจุ่มลงไปในน้ำยานะ แล้วก็เป่าจากหลอดเอานะ คิดว่าเขาน่าจะเป่าได้ง่ายกว่านะคะ ก็จะลองดูว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นที่เล่นแบบที่จับที่กัดของเด็กแรกเกิดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาฝากลูกเพื่อนเหมือนกันค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นแก๊งถุงเท้าของทะเล จริงๆทะเลได้ถุงเท้าหลายคู่มาก มีใส่ไปแล้วซักไปแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่เหลืออยู่นะ มีแบบลายกล้วย ลายปลาฉลาม แล้วก็ลายเพนกวิน อันนี้เป็นกรรไกรสำหรับเด็กนะคะ ก็ซื้อมาให้ทะเลเล่นเพราะว่าเขาเห็นเราตัดบ่อยแล้วเขาก็อยากตัดบ้างนะ แต่ว่าเราก็ไม่ให้เล่นกรรไกรจริงใช่ปะ ก็เลยซื้อมาให้เขาเล่นด้วยนะ อันนี้เป็นเซตแปรงสีฟันปิกาจู อันนี้ก็ซื้อมาฝากลูกเพื่อนเหมือนกันนะ เซตนี้แบบเห็นขายเยอะมากเลยทุกร้านขายยานะคะ ตอนแรกก็เดินเดินก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อจนเดินแบบเจอประมาณ10รอบอะก็เลยแบบซื้อก็ได้นะ <laughs> ก็เลยอันนี้ซื้อมาฝากลูกเพื่อนนะ อันนี้เป็นหมวกของทะเล พวกของเด็กอะส่วนมากพักซื้อที่ร้านอาคาชันฮอนโปนะทุกคน มันจะเป็นร้านที่แบบรวบรวมของเด็กหลาย ๆ อย่างนะ ก็แบบมีของเด็กน่ารักมาก แล้วก็มีพวกรองเท้ามิกกี้เฮาส์ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบของชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วมันราคาไม่ถึง 5,000 เยนอะก็ซื้อรองเท้าคู่เดียวก็คือได้ tax refund แล้วนะ แต่ว่าร้านเด็กอะมันปิดเร็วมาก มันปิด2ทุ่มอะแล้วปกติเวลาที่เราจะช็อปเราก็จะช็อปตอนดึกๆใช่ปะมันเลยแบบไม่ค่อยทันนะคะ อันเนี้ยพักไปตอนประมาณแบบทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าแล้ว ปรากฏว่าเคาน์เตอร์ tax refund มันปิดแล้วนะทุกคน ถ้าใครจะไปร้านนี้นะคะอาคาชันฮอนโปนะ เคาน์เตอร์ที่เป็น tax free อ่ะมันปิดตอน1ทุ่มนะคะ แต่ว่าร้านจริงๆอ่ะปิด2ทุ่ม ก็คือเราสามารถช็อปต่อได้แบบไม่มี tax refund นะ ทางที่ดีก็คือไปตอนบ่ายทุกคนจะดีที่สุด นี่หมวกเด็กน่ารักไหม ต่อไปอันนี้นะคะ เป็นปลาที่ได้มาจากอควาเรียมนะ มีปากด้วย อันนี้เป็นแปรงสีฟันซื้อมาให้ทะเลนะคะ แล้วก็เป็นตะเกียบ เพราะว่าเขาเห็นผู้ใหญ่ใช้ตะเกียบนะเขาอยากใช้บ้างก็เลยแบบเอาอันนี้มาให้เขาลองใช้ดูนะ ได้แว่นตาของทะเลมาด้วยแว่นกันแดดอันนี้ทะเลแบบชอบมากใส่ใหญ่เลยนะ แล้วก็มีพวกขนมเด็กต่างๆนะคะ เนี่ยพักชอบมากเลยมันเป็นซองเล็กๆ แบบพอดีกินอะฉีกแล้วก็แบบเอากินได้เลยในนี้ซื้อมาฝากเพื่อนๆด้วยเนาะแล้วก็ซื้อแมสเด็กมาฝากทะเลด้วยลายไดโนเสาร์น่ารักมาก อันนี้มีขนมเด็กกับน้ำองุ่นเด็กที่ซื้อกินที่นู่นแล้วมันเหลือนะก็เลยแพ็คกลับมานะคะ ต่อไปอันนี้เป็นพวกแก๊งยางกาดนะ อันนี้ก็ซื้อมาฝากลูกเพื่อนเหมือนค่ะ มี2ลาย มีลายยีราฟกับลายกล้วย อันนี้เหมือนจะเป็นอันฮิตนะ เห็นแบบหลายคนมีนะลายกล้วยนี่รู้สึกเหมือนของยังไม่ครบไม่รู้ อ๋อ มีนี่ลืมวันนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นรองเท้ายี่ห้ออะไรนะ โอนิซึกะ <laughs> ของไซส์เด็กนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้เป็นแบบที่ข้อสูงขึ้นมาหน่อยนะ ก็จะเป็นแบบใส่แบบหุ้มคอแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของคุณลูก แล้วก็อันนี้ของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อใส่ไปแล้ว ก็จะเหม็นนิดนึง <laughs> นี่ใส่คู่กันเท่มากเลยพ่อลูกนะ สีแบบ original นะคะ อ๋อมีผ้าเช็ดตัวลายมาริโอด้วยนะ น่าจะเอาไปซักอยู่ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ละกันนะ ผ้าเช็ดตัวก็คือน่ารักมากจริงๆที่ต้องซื้ออ่ะ เพราะว่าไปที่ Universal แล้วฝนมันตกนะทุกคน ฝนตกแล้วคือแบบเปียกมาก แล้วเข็นรถเข็นก็คือแบบรถเข็นเปียกไปหมดเลย เราก็แบบได้เข้า Mario Land ตอนประมาณ1ทุ่ม แล้วก็แบบเข้าไปข้างในรถเข็นเปียกหมดแล้วออกไม่ได้นะ ก็เลยต้องซื้อผ้าอันเนี้ยแบบเอามาเอาพลาสติกวางแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้เพื่อให้เขานั่งออกมานะคะ ก็เลยได้ผ้าคลุมแบบมันเป็นอารมณ์แบบผ้าคลุมว่ายน้ำอ่ะ ก็เลยได้มาเป็นที่ระลึกอีกหนึ่งอัน อ๋อ แล้วก็ได้ไอเห็ดไง นี่ตัวนี้ทุกคนน่ารักไหมเป็นน้องเห็ดของมาริโอนะ บอกแล้วว่าช่วงนี้มาริโอมันแบบมามากๆนะ ตั้งแต่ Universal มันสร้างโซนมาริโอคือแบบของทุกอย่างในช็อปเนี่ยอะไรแบบเป็นมาริโอเยอะมากๆนะคะ ก็เลยได้มาเป็นที่ระลึกหนึ่งตัว อันนี้ก็จะห้อยไว้ตรงกระเป๋าทะเลนะ อันนี้มี story ด้วยทุกคน คือมันตลกมากทะเลเห็นอันเนี้ย แล้วเขานึกว่าเป็นบอลเว้ย แล้วเขาก็แบบเตะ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 แต่จริงๆคือแบบเป็นน้องเห็ดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น haul ของที่ช็อปมาทั้งหมดในรอบนี้นะคะ โดยเฉพาะของเด็กก็มีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปลองซื้อตามกันดูนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย